รีบเช็คสถานะเงินเยียวยาเกษตรกร วันที่ แปด มิถุนายนนี้ โอนอีกเกือบ สามแสน รายครับ ตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร โอนแล้วกว่า เจ็ด ล้านราย เกษตรกรกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง รีบตรวจสอบสถานะ ธกส.โอนเงินให้เกษตรกร เข้าบัญชี สองแสนเก้าหมื่น ราย วันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับโครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งผ่านการตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกร เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน ขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยธนาคารธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์ ธกส.ได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรให้กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง แล้ว จำนวน เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รวมเป็นเงิน สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท ในขณะที่เกษตรกรกลุ่มที่ สาม หรือเกษตรกรกลุ่มผู้ที่ยังอยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนจะได้รับเงินครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องเลขบัญชีธนาคาร หรือไม่ได้แจ้งเลขบัญชีธนาคาร เพื่อรับเงินเยียวยา หลังจากผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรในสัปดาห์ที่แล้ว มีจำนวน สามแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ ราย โดยธกส.ทุกสาขาและหน่วยงานของสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ได้เร่งประชาสัมพันธ์และไปหาเกษตรกรถึงบ้าน ทำให้ได้เลขที่บัญชีธนาคารมาแล้วยังคงเหลืออยู่ระหว่างติดตามที่ยังไม่ได้แจ้ง อยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ราย ก็ขอให้เกษตรกรจำนวน หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ รายนี้ รีบแจ้งเลขที่บัญชีเพื่อรับเงินเยียวยาเกษตรกรครับ ทั้งนี้หลังจากตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรแล้ว พบว่าหมายเลขบัญชีของเกษตรกรที่ได้เพิ่มมา สองแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก ราย ส่วนใหญ่เป็นบัญชีต่างธนาคาร ซึ่งธกส.ได้ดำเนินการส่งชื่อและหมายเลขบัญชีให้ธนาคารเจ้าของบัญชีนั้นๆตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นธกส.จะได้ทำการเริ่มโอนเงินให้ในวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เกษตรกรเริ่มตรวจสอบผลการโอนเงินทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ได้เลย หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ ซึ่งนอกจากเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว เกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรจากธกส และอุทธรณ์เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล หรือ Digital Farmer ซึ่งรองรับทั้งระบบ iOS และระบบ Android ครับ โดยสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆก็คือ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล คลิกคำว่าตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร จากนั้นกรอกข้อมูลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นกดคำว่าตรวจสิทธิ์ จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลการตรวจสอบให้ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการติดตามเงินเยียวยาเกษตรกร ณ วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ วันที่ แปด มิถุนายน หกสาม ครับ วันนี้ทางธนาคารธกส.จะมีการโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน สองแสนเก้าหมื่น ราย ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่สามารถติดตามเลขที่บัญชีได้ มีจำนวน หกหมื่นสองพัน ราย ให้เกษตรกรรีบเข้าไปแจ้งเลขที่บัญชีของตัวเอง เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ